เกมคู่นี้ครับคือหนึ่งในบิ๊กแมตช์หยุดโลกสะเทือนยุโรป Arsenal เปิดบ้านรับกันมาเยือนของยักษ์ใหญ่ BayernMunich เมื่อทีมที่ชนะรวด สี่ เกมสถิติชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองทีมมาเจอกัน มันต้องแหลกกันไปข้าง แต่คำถามคือทำไมหลายเสียงจึงเชื่อว่าเสือใต้จะไม่แพ้ในเกมนี้ เกมรับเหล็กกล้าของปืนโตเจ้าบ้านปะทะเกมรุกสุดครบเครื่องของเสือใต้ อาจทำให้รอยยิ้มหายไปจากเอมิเรตส์สเตเดียม และอย่าลืมว่าที่ผ่านมาบาเยิร์นมักเป็นยาขมของเหล่าเดอะกันเนอร์ เฮียจะวิเคราะห์เจาะลึกและฟันธงให้สะใจเช่นเคย จัดเต็ม ส่วนอีก สาม คู่เรากันลึกๆ คัด ChampionsLeague คู่เด็ดๆครับ ปารีสแซ็งแฌร์แม็งเดินแรงใส่สเปอร์ ลิเวอร์พูลสู้ตาย พี เอสวีไอน์ดโฮเฟ่นและโอลิมเปียกอสท้าชนเรอัลมาดริด
ส่วนเมื่อคืนชนะหนึ่งตายสามตัวเต็งติดสามดาวของเราบาร์เซโลนาบุกแพ้เชลซี สามศูนย์ ให้รองไปเสมอครบครึ่งตาย
เกมคู่แรกของเราครับ คู่เอกเลย Arsenal เจอกับบาเยิร์นมิวนิคเตะกันเวลาตีสามอังกฤษชนกับเยอรมัน ฝั่งของเจ้าบ้าน Arsenal ปัจจุบันอันดับที่ สอง ของตาราง ChampionsLeague รอบลีกสเตจครับ สี่ นัดชนะรวด ยิงได้ สิบเอ็ด ไม่เสียประตูเลย เก็บได้ สิบสอง แต้มเต็ม อีกหนึ่งภารกิจของ Arsenal ครับ ก็คือถ้วยนี้ที่ฤดูกาลก่อน พวกเขาไปถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนจะพ่ายให้กับทีมแชมป์ในปีนั้นอย่างปารีสแซ็งแฌร์แม็ง ในฤดูกาลนี้ Arsenal คือหนึ่งในทีมที่ฟอร์มดีมากของยุโรปครับ ในลีกก็นำห่างเป็นจ่าฝูง ส่วนใน ChampionsLeague ก็เป็นหนึ่งใน สาม ทีมที่ชนะรวดทั้ง สี่ เกม อยู่อันดับที่ สอง ของตารางลีกสเตจครับ แค่ลูกได้เสียเป็นรอง ฟอร์ม ห้า เกมหลังจากทุกรายการ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ และเอาจริงๆเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมา สิบห้า เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายที่แพ้ก็คือแพ้ต่อลิเวอร์พูล และหลังจากนั้นชนะถึง สิบสาม จาก สิบห้า เกมนั้น โดยที่ในเกมล่าสุดของ ChampionsLeague ครับ พวกเขาบุกอัดสลาเวียปราก ศูนย์สาม ส่วนเกมล่าสุดจริงๆ คือเกมลีกที่ถล่มสเปอร์ไป สี่หนึ่ง ถ้าเอาตามมาตรฐานของ ChampionsLeague ปีก่อนตั้งนะครับ ที่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ได้ สิบเอ็ด แต้ม Arsenal น่าจะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟได้แล้วเป็นอย่างน้อย แต่แน่นอนพวกเขาหวังเข้ารอบโดยตรงในฐานะท็อป แปด โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยหลายรอบ จะได้เอาเวลาไปโฟกัสกับการล่าแชมป์ลีก และด้วยฟอร์มหลังแบบนี้ Arsenal จะลงสนามด้วยความมั่นใจ ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่กาเบรียล มากิเยส และไคฮาเวตส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีวิกตอร์ โยเคเลส กาเบรียล เคซุส และมาติน โอเดนการ์ด ผู้เล่นทีมน่าจับตา เอเซ่ ไม่พูดถึงไม่ได้แน่นอนครับ สลับตัวรุกทีมชาติอังกฤษที่เกมล่าสุดกดแฮตทริกในเกมถล่มไก่สเปอร์ นับตั้งแต่ย้ายมาจากพาเลสก็มาเป็นตัวหลักในเกมบุกได้ทันทีครับ ฤดูกาลนี้กับ Arsenal สิบแปด เกมทุกรายการทำไป ห้า ประตู สอง แอสซิสต์ ฝั่งของทีมเยือน BayernMunich เสือใต้จากเยอรมันครับ อันดับที่ หนึ่ง ของ ChampionsLeague รอบลีกสเตจตอนนี้ มีสถิติชนะรวดทั้ง สี่ เกมเช่นกันครับ ยิงได้ สิบสี่ เสีย สาม เก็บได้ สิบสอง แต้ม คู่ต่อสู้สุดเดือดคืนนี้ของ Arsenal คือทีมที่ผลงานสถานยุโรปเช่นกันอย่างบาเยิร์นที่ทุกอย่างแทบจะเหมือนกับ Arsenal เลยครับ ในลีกบาเยิร์นก็นำเป็นจ่าฝูง นำโดดๆชนิดที่ยังไม่แพ้ใคร ส่วนในถ้วยนี้มีสิ่งที่ยังคาใจบาเยิร์นหลังจากตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายใน ChampionsLeague ซีซั่นก่อนครับ พวกเขาต้องการทำให้สำเร็จในฤดูกาลนี้ ตอนนี้บาเยิร์นอยู่อันดับที่ หนึ่ง ในตารางลีกสเตจด้วยสถิติชนะรวด สี่ เกม แต่ว่าลูกได้เสียดีกว่า Arsenal ฟอร์ม ห้า เกมหลังจากทุกรายการก็ชวนสยองครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ ภาพกว้างก็คือตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่แพ้ใครเลย ชนะรวดเสมอแค่เกมเดียว เกม ChampionsLeague เกมล่าสุด บุกไปสอยแชมป์เก่าปารีสแซ็งแฌร์แม็งคาบ้านชนะไป หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนเกมล่าสุดจริงๆคือเกมลีกที่ไล่ยิงไฟบวกคืนครับชนะไป หก ประตูต่อสอง ด้วยฟอร์มหลังที่ดีแบบนี้บาเยิร์นจะลงสนามด้วยความมั่นใจ หวังจะปิดจ็อบรอบ league stage ให้ไวเช่นกัน ความพร้อมของทีมครับวันนี้ที่ลงไม่ได้แน่ๆลุยส์ ดิอาซตัวรุกครับโดนใบแดงจากเกมก่อน ส่วนที่เจ็บลงไม่ได้มียามานมูเซล่าและอันฟองโซเดวีส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีเซิร์กกาบรีผู้เล่นที่น่าจับตาไมเคิลโอลิเซ่อาร์เซน่อลมีเอเซ่บาเยิร์นก็มีโอลิเซ่ครับแถมทั้งสองคนยังเป็นศิษย์เก่าของคริสตัลพาเลซเหมือนกันอีกต่างหากโอลิเซ่โชว์ฟอร์มเทพสุดๆในเกมล่าสุดครับที่ชนะไฟบวก หกสอง ทำไป สอง ประตู สาม แอสซิสต์เรียกได้ว่าแทบมีส่วนกับทุกประตูกับทีมชาติเกมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยครับทำได้ หนึ่ง ประตูในเกมเจอกับยูเครนฤดูกาลนี้กับบาเยิร์นเล่นไป สิบแปด เกมทุกรายการทำไป เก้า ประตู แปด แอสซิสต์กำลังมั่นใจสุดๆเช่นกัน การเจอกันของคู่นี้เจอกันครั้งล่าสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับในเกม ChampionsLeague เกมแรกบ้านของอาร์เซน่อลเสมอกัน สองสอง ส่วนเกมที่สองบ้านของบาเยิร์นบาเยิร์นชนะไป หนึ่งศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้งอาร์เซน่อลชนะไป สอง ครั้งบาเยิร์นชนะไป ห้า ครั้งเสมอกัน สาม ครั้งเป็นบาเยิร์นทำได้ดีกว่าสกอร์สูงสกอร์ต่ำออกอย่างละ ห้า ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เป็นเจ้าถิ่นอาร์เซน่อลครับต่อที่ราคาปปเสมอครบครึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เช่นกันจากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ศึกยักษ์ชนยักษ์ครับสองทีมที่ยังไม่แพ้ใครในคืนนี้ต้องมีคนเสียสถิติ win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีหน้าเสมอนะครับและใช่ครับเฮียมองว่าเกมนี้มีโอกาสออกหน้าเสมอบาเยิร์นอย่างน้อยจะไม่แพ้เพราะอย่างแรกครับบาเยิร์นเองก็ฟอร์มโหดโหดกว่าอาร์เซน่อลซะอีกนะครับแข่งมา สิบแปด เกมตั้งแต่เปิดฤดูกาลชนะ สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครทั้งในลีกและใน ChampionsLeague ครับความมั่นใจมาเต็มใน ChampionsLeague ก็สมบูรณ์แบบชนะ สี่ เกมรวดยิงได้ สิบสี่ เสียแค่ สาม ครับแล้วที่เจอเนี่ยหินหินทั้งนั้นครับไม่ใช่ไก่กาผ่านมาทั้งเชลซีปารีสแซ็งแฌร์แม็งและออกไปยิงปาฟอสกระจาย ห้าหนึ่ง คมจัดจ้านทรงดีไม่กลัวใครและที่ขู่ได้เลยก็คือประวัติการดวลระหว่างอาร์เซน่อลกับเสือใต้ครับเสือใต้มาคมๆเลยเจอกัน เจ็ด ครั้งหลังสุดอาร์เซน่อลแพ้ถึง ห้า เสมอ สอง ไม่มีชนะเลยครับแถมหลายเกมจบด้วยสกอร์ขาดลอยบาเยิร์นไม่เคยกลัวอาร์เซน่อลครับรู้วิธีเล่นงานปืนใหญ่อาร์เซน่อลเองเนี่ยแม้จะยังทรงดีครับยังไม่เสียประตูใน ChampionsLeague ปีนี้แต่ในลีกสองนัดหลังสุดโดนยิงทั้งสองเกมกำแพงเหล็กของอาร์เซน่อลเริ่มมีรอยร้าวครับเกมนี้กาเบรียลมากิเยสลงไม่ได้เท่ากับว่าหายไปทั้งความแข็งแกร่งในเกมรับและโอกาสในลูกตั้งเตะหายไปแบบ double วันนี้ต้องเจอกับเกมรุกจัดจ้านของเสือใต้ครับดุดันมากโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนที่ยิงใส่ปืนใหญ่ไปแล้ว สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบเอ็ด เกมและรู้หรือไม่แฮร์รี่เคนคือนักเตะจากทีมเยือนที่ยิงประตูในเอมิเรตส์สเตเดียมมากที่สุดในตอนนี้ครับบวกกับฟอร์มในซีซั่นนี้ที่ซัดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูความมั่นใจทะลุลอนดอนคืนนี้จะผนึกกำลังร่วมกับโอลิเซ่จอมป่วนกองหลังของปืนใหญ่วุ่นวายแน่ๆเสือใต้ในเกมนี้ครับอาจจะมีตัวเจ็บเยอะแต่ขุมกำลังยังมากพอ แม้จะไม่มีเดวี่ มูเซล่า และลุยดิอาส แต่ผู้เล่นขึ้นมาแทนทำผลงานได้ดีครับ และอีกหนึ่งคนที่อยากให้จับตาครับ เจ้าหนูเลนาร์ดคาวัย สิบเจ็ด ปีที่ยิงอย่างต่อเนื่อง ยูนิตเกมบุกกลางหน้าของเสือใต้ยังอยู่ครบ มองว่าเกมคืนนี้โอกาสแพ้ต่ำมาก มีสิทธิ์บุกมาคว้าแต้มกับเยอรมันได้แน่นอน คู่นี้ระหว่างอาร์เซนอลกับบาเยิร์นชอบบาเยิร์นให้รองไป ปอปอเสมอครบครึ่งเป็นตัวเต็งติดสามดาว คู่ต่อมาคู่นี้ก็น่าดูครับเพิ่งเจอกันมาไม่นานนี่เองปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่าจะเจอกับสเปอร์เตะกันเวลาตีสามฝั่งของเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงปัจจุบันอันดับที่ห้า สี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งยิงได้สิบสี่เสียห้าเก็บได้เก้าแต้มเจ้าบ้านครับแชมป์เก่าแชมป์สามถ้วยเมื่อฤดูกาลก่อนกับเป้าหมายที่จะป้องกันแชมป์ทุกรายการให้ได้ในตอนนี้ครับถ้าฟอร์มของพวกอาร์เซนอลบาเยิร์นในคู่ตะกี้คือยอดเยี่ยมปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันอาจจะดู drop ลงมานิดหน่อยครับจากการที่เกมล่าสุดในเกม ChampionsLeague พวกเขาพ่ายแพ้ไปเกมแรกแพ้กับบาเยิร์นคาบ้าน หนึ่งสอง ทำให้ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้ามีเก้าแต้มการติดท็อปยี่สิบสี่เพื่อไปเล่นเพลย์ออฟไม่น่าจะพลาดแล้วก็จริงครับแต่การติดท็อปแปดเพื่อเข้ารอบโดยตรงยังไม่แน่นอนฟอร์มห้าเกมหลังทุกรายการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งหลังจากแพ้บาเยิร์นก็กลับมาแก้ตัวในเกมลีกครับชนะสองเกมติดบุกชนะลียง สองสาม และเกมล่าสุดเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะเลออาฟ สามศูนย์ ในลีกเอิงยังนำเป็นจ่าฝูงด้วยผลงานชนะรวดในสองเกมหลังสุดปารีสแซงต์แชร์แมงจะลงสนามด้วยความมั่นใจที่มากขึ้นครับหวังเก็บสามแต้มเพื่อรักษาพื้นที่ในอันดับท็อปแปดต่อไป ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมีอัชราฟฮาคิมีและก็ดิซิเออร์ดูเอส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีอุสมานเดมเบเล่ผู้เล่นที่น่าจับตาวอเลนซิเล่เอมิลี่หลังจากทุ่มซื้อมากมายครับตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเริ่มปั้นเองบ้างแล้วและนี่คือกองกลางดาวรุ่งที่น่าจับตาโชว์ฟอร์มเด่นจนติดทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงเบรกล่าสุดด้วยนะครับเกมล่าสุดที่ถล่มเลออาฟแม้จะไม่มีส่วนร่วมกับการทำประตูแต่ก็ได้คะแนนสูงขับเคลื่อนเกมตรงกลางได้ดีฤดูกาลนี้กับปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นไปสิบแปดเกมจากทุกรายการทำไปหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ฝั่งของทีมเยือนสเปอร์ปัจจุบันอันดับที่สิบในตารางลีกสเตทครับสี่นัดชนะสองเสมอสองยังไม่แพ้ยิงได้เจ็ดเสียสองเก็บได้แปดแต้มทีมเยือนสเปอร์ครับมาร่วมรายการนี้ในฐานะแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อนในรายการนี้ยังไม่แพ้ใครมีแปดแต้มห่างจากอันดับที่แปดที่จะได้เข้ารอบต่อไปโดยทันทีแค่หนึ่งแต้มครับความหวังในการติดท็อปแปดยังมีเกมล่าสุดในเกม ChampionsLeague คือการเปิดบ้านถล่มโคเปเฮเกนจากเดนมาร์กไป สี่ศูนย์ แต่เป็นเกมเดียวที่ชนะในห้าเกมหลังสุดครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยหลังจากที่ตบเด็กชนะโคเปเฮเกนจากนั้นในเกมลีกครับพวกเขาเสมอกับแมนยู สองสอง และเกมล่าสุดเละครับบุกไปแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง แพ้ไม่ว่านะครับแต่แพ้แบบรูปเกมสู้ไม่ได้เนี่ยเลยดูไม่ค่อยดีในลีกปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าเกมนี้เจอเกมหนักอีกหนึ่งเกมสเปอร์ควรจะเก็บแต้มให้ได้ครับเพื่อความหวังในการเข้ารอบอย่างน้อยก็เพื่อการันตีอันดับในท็อปยี่สิบสี่และเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยหลังจากที่เกมก่อนแพ้อาร์เซนอลไปแบบยับยับ ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นที่ถูกแบนมีหนึ่งคนครับเบรแนนจอห์นสันส่วนผู้เล่นบาดเจ็บตามรายงานตัวเดิมๆครับเดยันคูลูเซฟกี้เจมส์เมดิสันและอิฟบิซูมาที่ต้องเช็คฟิตมีโดมินิกโซลันเก้และราดูดากูชินผู้เล่นที่น่าจับตาลิชาลิสันกองหน้าทำประตูสุดสวยตีไข่แตกในเกมเจอกับอาร์เซนอลครับชิปจากระยะไกลน้ำหนักเป๊ะข้ามหัวรายาเข้าประตูอย่างสวยงามทำให้ปัจจุบันครับเล่นให้กับสเปอร์ไปสิบเก้าเกมจากทุกรายการทำไปห้าประตูสองแอสซิสต์เป็นตัวทีเด็ดที่ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องระวังการเจอกันของคู่นี้ครั้งล่าสุดเจอกันไม่นานครับในเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอกับสเปอร์ในเวลา สองสอง ครับไล่ตีเสมอก่อนชนะจุดโทษไปได้เจอกันแค่สองครั้งนับเฉพาะในเวลาเก้าสิบนาทีปารีสแซงต์แชร์แมงไม่เคยชนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งสเปอร์ชนะหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อลูกครึ่งจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสาม สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่สามลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดสอง จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับคู่นี้เพิ่งมีแค้นกันมาไม่นานจากศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพที่ปารีสแซงต์แชร์แมงไล่ตีเสมอก่อนชนะจุดโทษไปนะครับคืนนี้ได้มาชนกันอีกครั้งซึ่งเฮียมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สกอร์สูงอย่างแรกนะครับตัวของเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงเกมรุกโหดต่อเนื่องยิงไปสิบสามประตูในสามนัดในเกมยูฟ่า ChampionsLeague ก่อนเจอบาเยิร์นนะครับและสี่เกม ChampionsLeague ฤดูกาลนี้ผลรวมประตูได้เสียของปารีสแซงต์แชร์แมงสูงถึงสิบเก้าประตูยิงได้ในบ้านเดินหน้าอัดตลอดครับและต่อเนื่องเลยในข้อที่สองปารีสแซงต์แชร์แมงต้องแก้หน้าครับหลังแพ้บาเยิร์นในเกม ChampionsLeague เกมล่าสุดและรู้หรือไม่ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่เคยแพ้เกมยุโรปคาบ้านติดกันสองนัดครับเกมนี้คือเกมที่ต้องเก็บชัยชนะเพื่อแก้ตัวคืนจากเกมก่อนและไม่ใช่แค่ต้องชนะครับแต่ถ้ามีโอกาสต้องยิงซ้ำให้ขาดลอยเพราะในเกมรอบลีกสเตจแบบนี้ครับใครจะรู้ว่าพวกเขาอาจจะต้องใช้ลูกได้เสียในการจบท็อปแปดก็ได้แต่ว่าข้อที่สามครับเกมรับของปารีสแซงต์แชร์แมงยังรั่วสี่เกมหลังสุดในเกม ChampionsLeague มีถึงสามเกมที่โดนยิงแปลว่าเกมรับไม่ใช่จุดเด่นนะครับแต่เกมรุกคืออาวุธหลักเกมรับไม่สนขอชนอย่างเดียวอย่างที่สี่สเปอร์แม้ไม่ดีพอที่จะชนะแต่เกมรุกยังไว้ใจได้ครับฟอร์มในลีกถึงแม้จะยับมาก็จริงแต่สามนัดหลังสุดยิงได้ทุกเกมยิงรวมเจ็ดประตูใน ChampionsLeague สี่เกมแรกไม่ยิงแค่เกมเดียวครับเกมนี้น่าจะเห็นสกอร์จากสเปอร์ข้อที่ห้าตอกย้ำด้วยสถิติสุดแปลกครับปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นบอลยุโรปหนึ่งร้อยนัดไม่เคยจบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ เลยนะครับดังนั้นหวังประตูจากเกมนี้ได้และ head to head การเจอสเปอร์ล่าสุดก็ยิงรวมสี่ประตูครับในเวลาเก้าสิบนาทีเสมอกัน สองสอง จากเหตุผลข้างต้นครับสกอร์สูงในคู่นี้เลยน่าลุ้นสุดๆคู่นี้ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับสเปอร์ชอบสกอร์สูงสามลูกแต่ใจเนี่ยอยากให้รอราคาลงมาเหลือสัก สองจุดเจ็ดห้า หรือไม่ก็แบ่งเข้าสองไม้เพื่อความชัวร์ความปลอดภัย คู่ที่สามครับอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจลิเวอร์พูลเจอกับ พี เอส วี ไอน์ดโฮเฟ่นอังกฤษชนกับฮอลแลนด์เตะกันเวลาตีสามฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลปัจจุบันอันดับที่แปดในตารางรอบลีกสเตจครับสี่นัดชนะสามแพ้หนึ่งยิงได้เก้าเสียสี่เก็บได้เก้าแต้มช่วงนี้แฟนบอลหงแดงคงต้องหายใจลึกๆทำใจล่มๆกับผลงานของทีมครับที่อะไรก็ดูไม่เป็นใจสักอย่าง ในเกมลีกเกมล่าสุดพวกเขาโดนเจ้าป่าบุกมาเหยียบเละคาแอนฟิลด์ ศูนย์สาม สะดุดอีกครั้งกระเด็นไปอยู่อันดับที่ สิบสอง ในตารางพรีเมียร์ลีกแต่ใน ChampionsLeague ครับน่าจะพอเป็นสิ่งที่ปลอบประโลมใจแฟนบอลหงแดงได้เพราะตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ แปด มี เก้า แต้มลุ้นเข้ารอบโดยตรงอยู่โดยที่ใน ChampionsLeague ครับเก็บชัยได้ สอง เกมติดทั้งการบุกถล่มแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งห้า และเกมล่าสุดที่โชว์ฟอร์มสวยชนะเรอัลมาดริดไป หนึ่งศูนย์ มาลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะใช้เกม ChampionsLeague ในการกลับมาเรียกความมั่นใจเหมือนที่เคยทำได้ใน สอง ครั้งล่าสุดหรือไม่ชัยชนะเกมนี้จะสำคัญมากเพราะนอกจากจะเป็นการเรียกขวัญกำลังใจกลับคืนมาแล้วยังเป็นการเร่งปิดจ็อบใน ChampionsLeague เพื่อจะได้ไปโฟกัสกับการแก้วิกฤตในเกมลีกความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมี สาม คนได้แก่ยูวานี่ เลโอนี่ เยเรมี่ ฟิมปง และคอนเนอร์ แบดลีย์ส่วนที่ต้องเช็คฟิตคือตัวรุกฟอร์เรียนเวียสผู้เล่นที่น่าจับตาเวอร์กิล ฟานไดค์ลิเวอร์พูลในตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ครับให้เกมรับกลับมาแน่นเหมือนเดิมก่อนไม่ได้ก็อย่าเสียและหัวใจในเกมรับอย่างฟานไดค์น่าจะต้องรับบทหนักในช่วงนี้เยอะถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลครับจะฟอร์มกากยังไงแต่ฟานไดค์ยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีคะแนนความสามารถสูงของทีมฤดูกาลนี้เป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลแน่นอนครับเล่นไป สิบเจ็ด เกมทำไป สอง ประตูในเกมนี้ต้องไม่เสียประตูแล้วไปลุ้นให้เกมบุกต่อกันให้ติดให้ได้ฝั่งของทีมเยือน พี เอส วี ไอน์ดโฮเฟ่น อันดับที่ สิบแปด ในตารางรอบลีกสเตจ สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เก้า เสีย เจ็ด เก็บได้ ห้า แต้ม หนึ่งใน สาม พี่ใหญ่ของลีกดัชซึ่งในลีกพวกเขายังคงแข็งแกร่งเช่นเคยตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับนำห่างที่ สองถึงหก แต้มแต่ใน ChampionsLeague ยังต้องพิสูจน์ตัวเองฤดูกาลก่อนผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมได้แต่ไปจอดที่อาร์เซนอลฤดูกาลนี้ใน ChampionsLeague ยังอยู่อันดับที่ สิบแปด ครับห่างจากอันดับที่ แปด สี่ แต้มและห่างจากอันดับที่ ยี่สิบห้า สอง แต้มดีนะครับแต่ยังไม่ปลอดภัย พี เอส วี ไม่แพ้ใน ChampionsLeague สาม เกมหลังสุดก็จริงครับแต่ก็เป็นการเสมอถึง สอง เกมโดยเกมล่าสุดบุกเสมอโอลิมเปียกอส หนึ่งหนึ่ง แต่เกมล่าสุดจริงๆคือการบุกเชือดเบด้าในเกมลีกครับชนะไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้เจอลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มดิ่ง พี เอส วี จะใช้โอกาสนี้ตามซ้ำได้หรือไม่หรือจะตกเป็นเหยื่อเป็นจุดยูเทิร์นให้ลิเวอร์พูลอีกหนึ่งทีมความพร้อมของทีมครับตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมี สอง คนได้แก่อลัสซาเน่พลีและรูเบนฟานบอมเมลผู้เล่นที่น่าตากุสทิวตัวลุกที่ครั้งหนึ่งเคยดีถึงขั้นติดทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยนะครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงอยู่ตอนนี้หลังจาก สอง เกมก่อนจัดแฮตทริกใส่อาเซตอักมาและในเกมล่าสุดซัดประตูชัยในเกมที่เชือดเบรดาเจ้าตัวหวังโชว์ฟอร์มลุ้นติดทีมชาติไปลุยบอลโลกครับฤดูกาลนี้เล่นไป สิบเจ็ด เกมทำไปแล้วถึง เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์การเจอกันของคู่นี้ครั้งล่าสุดที่เจอกัน ChampionsLeague รอบลีกสเตจฤดูกาลก่อนครับ พี เอส วี ชนะลิเวอร์พูลไป สามสอง แต่ว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลลอยลำเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วภาพรวมการเจอกัน เจ็ด ครั้งลิเวอร์พูลชนะไป ห้า ครั้ง พี เอส วี ชนะครั้งเดียวเสมอกัน หนึ่ง ครั้งลิเวอร์พูลคมบานสกอร์สูง สี่ ครั้งสกอร์ต่ำ สาม ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดแปด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุด แปดห้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนบอลจับตาดู ไม่ใช่ว่าเป็นเกมยักษ์ชนยักษ์ยิ่งใหญ่อะไรนะครับ แต่ดูกันว่าลิเวอร์พูลจะสร้าง new low ได้อีกหรือไม่ ด้วยฟอร์มของลิเวอร์พูลตอนนี้เฮียขอข้ามราคาเต็งไปก่อนนะครับ พี่เขาแปลกๆพร้อมโดนยิงเสมอ แต่ว่าเกมนี้สกอร์สูงมีลุ้นได้แน่นอนครับ มาฟังเหตุผลกัน เริ่มที่ลิเวอร์พูลเองพวกเขาต้องยิงนะครับ ยิงเพื่อเรียกความมั่นใจ บวกกับกระตุ้นทีมให้กลับมาด่วนที่สุด การแพ้ ศูนย์สาม คาบ้านในลีกแบบหมดรูป ยืนยันความรั่วของหงแดงช่วงหลังได้เป็นอย่างดี ความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดครับ คือการแพ้ แปด จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุด แต่ที่น่าสนใจก็คือหลังจาก สอง ครั้งที่ฟอร์มตกครับลิเวอร์พูลจะใช้เกม ChampionsLeague เป็นเกมกู้ศรัทธาได้ทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ คืนนี้คาดว่าหงแดงเล่นในบ้านจะเปิดหน้าใส่ตั้งแต่วินาทีแรก อย่างต่อมานะครับต่อเนื่องกันเลยเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆยังโหดนะครับ แม้ฟอร์มภาพรวมจะพังสถิติชัดเจนนะครับ พวกเขายิงแฟรงก์เฟิร์ต ห้าหนึ่ง ยิงแอตเลติโกมาดริด สามสอง และยิง สอง ประตูขึ้นไปใน ห้า จาก หก เกมหลังที่เจอกับ พี เอส วี เกมรุกสร้างโอกาสได้เยอะมากนะครับ นัดล่าสุดแพ้ฟอเรสต์ก็จริง แต่ว่าค่า เอ็กซ์ จี ในเกมนั้นสูงถึง สองจุดศูนย์สอง สร้างโอกาสในการยิงได้เยอะ วันนี้เจอกับ พี เอส วี ที่แม้จะเก่งก็จริงนะครับ แต่เล่นในลีกที่คุณภาพรองอย่างลีกดัช เชื่อว่าสักลูก สอง ลูกลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ อย่างที่ สาม ครับ ย้อนกลับมาที่เกมรับของลิเวอร์พูลพวกเขาผิดพลาดบ่อย เก็บคลีนชีทได้แค่ สอง จาก สิบสี่ นัดหลังสุด และโดนยิงถึง สาม ลูกใน สี่ จาก หก เกมหลัง เฮียเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกัน อย่างที่ สี่ ครับ น่าสนใจ สถิติฟ้องว่า พี เอส วี เป็นทีมที่ยิงและโดนยิงทุกนัดใน ChampionsLeague ครับ สี่ นัดที่ผ่านมามีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่งทั้ง สี่ เกม ไปกลับทั้งยิงและเสียรวม สิบหก ประตูครับ ทั้งหมดเกิดแค่ใน สี่ เกมแรกเท่านั้น แล้ว สิบเอ็ด จาก สิบสาม นัดหลังสุดของ พี เอส วี มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง ห้า จาก แปด นัดหลังสุดก็มีสกอร์รวมมากกว่า สี่ ลูกขึ้นไป พี เอส วี คือจอมเปิดหน้าท้าแรกอีกหนึ่งทีมครับ โดยนิสัยไม่ใช่ทีมที่เน้นอุดแน่นอน แล้วอย่างที่ ห้า แม้ว่า พี เอส วี จะเล่นในลีกรองอย่างลีกดัช แต่สถิติการพังประตูทำให้มองข้ามพวกเขาไม่ได้เลยครับ ในลีกพวกเขายิงไปแล้วถึง สี่สิบเอ็ด ประตูใน สิบสาม เกมแรก แล้วอย่างที่ หก บวกกับแรงจูงใจของทั้งคู่ครับลิเวอร์พูลต้องชนะเรียกความมั่นใจ และยิงได้ต้องยิงอีกครับ เพิ่มลูกได้เสีย ลุ้นจบอันดับในท็อป แปด ส่วน พี เอส วี ต้องลุ้นเข้ารอบ ผลเสมอจะไม่ดีต่อ พี เอส วี นี่คือสถานการณ์ที่บังคับให้ทั้งสองทีมต้องเล่นแบบเปิดหน้าท้าแรกตั้งแต่นกหวีดดังเลยนะครับ อย่างที่ เจ็ด ตอกย้ำด้วยสถิติ head to head ที่ สาม นัดหลังสุดที่เจอกัน จบสกอร์สูงทั้งหมด จากเหตุผลข้างต้นครับ คู่นี้ระหว่างลิเวอร์พูลกับ พี เอส วี เฮียชอบสกอร์สูง สามจุดห้า คู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับ โอลิมเปียกอสจากกรีซเจอกับเรอัลมาดริดจากสเปน เตะกันเวลาตีสาม ฝั่งของเจ้าบ้านโอลิมเปียกอสปัจจุบันอันดับที่ สามสิบเอ็ด สี่ นัดยังไม่ชนะใครเสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สอง เสีย เก้า เก็บได้ สอง แต้ม สถานการณ์ของโอลิมเปียกอสใน ChampionsLeague ตอนนี้อยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด จาก สามสิบหก ทีม ยังไม่ชนะใครครับ มีแค่ สอง แต้ม แต่ก็ยังห่างจากอันดับที่ ยี่สิบสี่ แค่ สอง แต้ม แต่เอาจริงครับ ถ้าวัดจากมาตรฐาน ChampionsLeague ซีซั่นก่อน ที่ทีมที่ได้ไปต่อ ควรเก็บได้อย่างน้อย สิบเอ็ด แต้มขึ้นไป มองแล้วก็ยากนะครับ แต่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเกมที่หนักจะเหลือแค่เกมนี้เกมเดียวเท่านั้น ผลงานภาพรวมของโอลิมเปียกอส ห้า เกมหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ เกมที่เสมอเกมเดียวนั่นก็คือเกมล่าสุดในเกม ChampionsLeague ครับที่เสมอกับ พี เอส วี หนึ่งหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดคือเกมลีกเปิดบ้านชนะอัตโตรมิตอส สามศูนย์ ยึดจ่าฝูงของลีกกรีซได้ แม้ผลงานในประเทศจะมั่นคงครับ แต่ยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองในเวทีใหญ่ของบอลยุโรป ซึ่งโจทย์วันนี้ยากจริงๆครับ เมื่อพวกเขาต้องเปิดบ้านชิงแต้มจากแชมป์รายการนี้ สิบห้า สมัย อย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมีหนึ่งคนครับ คอนสแตนตินอส เองเจลาคิส ผู้เล่นที่น่าจับตา เมดี้ ตาเรมี อิหร่านอันตราย กองหน้าชาวเปอร์เซียครับ ที่เหมาคนเดียว สอง ประตูในเกมล่าสุด ติดทีมชาติอิหร่านในช่วงเบรกล่าสุดด้วย ฤดูกาลนี้เล่นให้กับโอลิมเปียกอส สิบเอ็ด เกมจากทุกรายการ ทำไป หก ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ เป็นตัวที่แนวรับเรอัลมาดริดจะประมาทไม่ได้ ฝั่งของทีมเยือน ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปัจจุบันอันดับที่ เจ็ด สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปด เสีย สอง เก็บได้ เก้า แต้ม ราชันชุดขาวครับ กับการทวงคืนทุกถ้วย หลังจากจบมือเปล่าเมื่อฤดูกาลก่อน ถ้วยนี้ก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่พวกเขาพลาดไปครับ หลังถูกอาร์เซนอลเคลียร์ตกรอบ แปด ทีมเมื่อฤดูกาลก่อน ฤดูกาลนี้ยังอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับ ลุ้นจบท็อป แปด ได้ก็จริง แต่ว่าแต้มยังเท่ากับอันดับที่ เก้า อยู่นะครับ โดยมี เก้า แต้มเท่ากัน โดยหลังจากที่ชนะรวด สาม เกมแรก ก็มาสะดุดขาหงแดงครับ บุกแพ้ไป หนึ่งศูนย์ และหลังจากเกมแพ้หงแดง เรอัลมาดริดยังบู่ต่อครับ ทำแต้มหล่นในเกมลีก โดยเสมอในเกมลีก สอง เกมหลังสุด เริ่มจากบุกเสมอราโยบาเยกาโน ศูนย์ศูนย์ และเกมล่าสุด บุกเสมอเอลเช่ สองสอง ยังเป็นจ่าฝูงนะครับ แต่ช่องว่างกับบาร์เซโลนาที่ สอง เหลือแค่แต้มเดียว สถานการณ์ในลีกก็เริ่มเสี่ยวแล้วนะครับ ความพร้อมของทีมตามรายงาน วันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บมี สาม คนได้แก่ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ เอลแดมิลิเตา ฟังโก มัสตานตูอาโน ส่วนที่ต้องเช็คฟิตมี ดาวิด อาราบา ดานิเอล คาบาฮาว และออริยอง ชัวเมนดี้ ผู้เล่นที่น่าจับตา จูด บิลลิงแฮม ตัวรุกทีมชาติอังกฤษ ทำหนึ่งประตู หนึ่งแอสซิสต์ และเป็นประตูตีเสมอในเกมที่เสมอเอลเช่ครับ สองสอง เกมลีกเกมล่าสุดเลย หลังจากย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ก็เป็นกำลังสำคัญในเกมบุกของทัพราชันได้ทันที ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบสอง เกม ทำไป สี่ ประตู สอง แอสซิสต์ การเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้ครับ ย้อนกลับไปนานเลย ChampionsLeague ปี สองพันเจ็ด ครับ เกมแรกบ้านของเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดชนะไป สี่สอง เกมที่ สอง บ้านของโอลิมปิกอสเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน ห้า ครั้ง โอลิมปิกอสชนะไป หนึ่ง ครั้ง เรอัลมาดริดชนะไป สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง เรอัลมาดริดดีกว่า สกอร์สูง สาม ครั้ง สกอร์ต่ำ สอง ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมา ให้วันนี้เรอัลมาดริดบุกมาต่อ ลูกควบลูกครึ่ง จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดห้า สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าห้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะว่าคู่นี้เฮียจะพาไปกินสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ มีเหตุผลมา support แน่นอน อย่างแรกเกมนี้ครับเป็นการเจอกันของทีมที่มีจุดเด่นคือเกมรุก และมีจุดอ่อนคือเกมรับเหมือนกันเป๊ะครับทำให้มีโอกาสที่เป็นเกมเปิดสกอร์สูง โดยเฉพาะเรอัลมาดริดที่เกมรับหลวมมาอย่างต่อเนื่องครับ แต่เกมรุกยังคงโหดไม่เคยตกมาตรฐาน อย่างที่สองต่อเนื่องจากข้อแรกครับเรอัลมาดริดเกมรับรั่วชัดเจนในช่วงหลังครับ นัดล่าสุดต้องไล่ตีเสมอเอลเช่ สองสอง และไม่น่าเชื่อว่า สาม จาก สี่ เกมเยือนเกม ChampionsLeague หลังสุดครับ จบด้วยการแพ้ออกนอกบ้านในเกมยุโรปยังมีเผลอใจเหมือนกัน สาเหตุที่หลวมนะครับน่าจะมาจากการขาดกองหลังตัวหลักทั้งคาบาฮาว มิลิเตา ลูดิเกอร์ และอาราบา อย่างที่สามครับต่อเนื่องกันอีก แต่ว่าอย่างไรก็ตามเกมรุกของเรอัลมาดริดโหดไม่เปลี่ยนครับ วันนี้วินิซิอุส จูเนียร์ เอ็มบัปเป้ และเบลลิงแฮมยังพร้อมลงสนามครบ เอ็มบัปเป้มีสถิติที่น่าสนใจครับ สี่สิบสาม เกมเยือนใน ChampionsLeague เขาทำประตูบวกกับแอสซิสต์รวมกัน สี่สิบสาม ครั้ง นี่คือตัวอันตรายของแท้ แล้ววินิซิอุส จูเนียร์กับเอ็มบัปเป้ครับเป็นคู่หูที่สร้างโอกาสให้กันได้มากที่สุดในรายการปีนี้เรอัลมาดริดยิงได้เสียได้ชัดเจนครับ อย่างต่อมาอย่างที่สี่ แต่โอลิมเปียกอสเล่นในบ้านโคตรดุ เก้า นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านยิงทุกเกม หก นัดเหย้าหลังสุดยิงเกิน สอง ลูกถึง ห้า นัดครับ แล้วใจเนี่ยสู้นะครับ ยกตัวอย่างเกมที่แพ้บาร์เซโลนาแพ้เละ แต่ก็ยิงได้ หนึ่ง ลูก ดิ้นสู้มือซะด้วยนะครับ ไม่ยอมง่ายๆ คืนนี้ได้เล่นในบ้าน ในเกมที่ต้องการแต้มเพื่อลุ้นไปต่อ ไม่ยอมง่ายๆแน่ อย่างที่ห้า สถิติการพบกันครับ สาม จาก สี่ ครั้งหลังสุดที่เจอกัน มีประตูเกิดขึ้นจากทั้งสองฝั่ง อย่างที่หก โมเมนตัมและความจำเป็นของทั้งสองทีมครับ โอลิมเปียกอสเนี่ยต้องการแต้มเพื่อรักษาโอกาสในการลุ้นเข้ารอบ ส่วนเรอัลมาดริดต้องชนะเพื่อรักษาสถานะทีมในท็อป แปด เกมนี้ต่างลงเล่นด้วยแรงจูงใจทั้งคู่ และจากเหตุผลข้างต้น ถ้าเกมนี้ไม่ยิงกันแหลกจะแปลกใจมากๆ คู่นี้ระหว่างโอลิมเปียกอสกับเรอัลมาดริดเฮียเลยชอบไปทางสกอร์สูง สามจุดสองห้า สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับ คู่แรกคู่สนามโลกของเราอาร์เซน่อลกับบาเยิร์นชอบบาเยิร์นให้รองไปปอปอเสมอครบครึ่งเป็นตัวเต็งติดสามดาว ปารีสแซ็งแฌร์แม็งกับสเปอร์ชอบสกอร์สูงสามลูกลิเวอร์พูลกับ พี เอส วี ไอน์ดโฮเฟ่นชอบสกอร์สูง สามจุดห้า และคู่สุดท้ายโอลิมเปียกอสกับเรอัลมาดริดชอบสกอร์สูง สามจุดสองห้า หนึ่งตัวเต็ง สามตัวชอบ ชอบสุดในคืนวันนี้ชอบบาเยิร์นครับให้รองไปปอปอเสมอครบครึ่งเป็นตัวเต็งติดสามดาว ส่วนสเต็ปสามไปสกอร์สูงหมดเลยครับ สูง พี เอส วี สูงลิเวอร์พูลและสูงโอลิมเปียกอส ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้ และอีกครั้งถ้าฟังและชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาครับ เดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้ มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆ สวัสดีครับ